เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่ผสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรง เพราะฉันคือลูกรักจักรวาลไม่แกล้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผน เงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้น ไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายคลิปพิเศษดาวพฤหัสบดีได้มีการย้ายนะคะเข้าสู่ราศีกรกฎส่งผลอย่างไรกับชาวเมษบ้างคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวเมษนะคะชาวเมษเนี่ย มาดูกันในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะตั้งแต่วันที่2ตุลาไปจนถึงวันที่23ธันวาคม2568ค่ะก็จะเป็นช่วงเกือบ3เดือนเลยเนาะนะคะที่ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ นะคะก็จะมีการย้ายไปสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ และอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนพันธุนะคะของชาวเมษในเรือนพันธุเกี่ยวข้องกับ บ้านที่ดิน นะคะญาติพี่น้อง นะคะหรือว่าคนเป็นแม่ การกลับสู่ภูมิลำเนาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งคราวนี้นะคะต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเขาได้ตำแหน่งดีมากๆเป็นมหาอุด มีความแบบสูงส่งสูงเด่นเป็นสง่า และอยู่ในเรือนที่แบบฉากกับคุณนะชาวเมษคือฉากกับคุณ90องศา นะคะซึ่งถือว่าให้ผลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่เป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวดีด้วยเขามาจากเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือน มีเรือนวินาศละหนึ่งนะคะแล้วก็มีเรือนสุภะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องระวัง นะคะ ส้มบอกแบบนี้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะมาจากเรือนวินาศแล้วมาอยู่ในเรือนพันธุก็ตาม แต่ว่าเรื่องราวดีๆมีเยอะกว่า นะคะเรื่องราวดีๆมีเยอะกว่าเพราะว่า ดาวเขาไม่ใช่ดาวบาปเคราะห์เนาะ นะเป็นดาวดี สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เป็นสิ่งที่ดีๆส้มมองแบบนี้ค่ะว่า ถ้าเป็นในเรื่องของ เรือนวินาศก็จะเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ นะคะญาติพี่น้องอาจจะส่งเสริมนะคะในเรื่องของการ support ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของมาจากเดือนสุภะเนี่ย ก็เป็น เรื่องของเกี่ยวกับส้มมองว่าเป็นเรื่องมรดก ส้มมองว่าเป็นเรื่องมรดกเลย นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆอ่ะเรือนพันธุเนี่ยเกี่ยวกับมรดกได้นะคะบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสในเรื่องการเรียนการศึกษา นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ ส่งเสียเราให้เรียนมอบทุนการศึกษาให้เรานะคะหรือมีความรู้สึก เชื่อมั่น ในเรื่องของทางจิตวิญญาณบางอย่างว่า คนในบ้านหรือบ้านจะให้ความสงบสุขกับเรา นะคะชาวเมษจะรู้สึกอยู่ติดบ้าน อยู่ติดบ้านไม่ค่อยอยากออกไปไหน นะชาวเมษจะรู้สึกแบบอยากอยู่บ้านอะรู้สึกอยู่บ้านแล้วมันสงบจิตสงบใจไม่อยากออกไปอยู่ไหน introvert เลย นะช่วงปลายปีนี้ ไตรมาสสุดท้ายปลายปี ชาวเมษจะรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วบางทีทำงานทำเงินได้ด้วยนะ หลายคน ที่เป็นสายงานอิสระ เป็นสายฟรีแลนซ์เป็นสายออนไลน์ ทำได้ดีมากๆมีชื่อเสียงเลยทั้งนั้นที่อยู่กับบ้าน บางทีอาจจะทำงานกงสีทำงานอยู่กับบ้านก็ได้ นะคะ แล้วมีชื่อเสียง มันอย่างที่บอกเลยเนาะงานที่เกี่ยวกับในเรือนวินาศเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวกับหมอดูก็ได้ งานที่เกี่ยวกับสายเทคโนโลยีงานเบื้องหลังงานอีเวนต์ แบบเนี้ย นะคะงานแบบ ที่มันเกี่ยวข้องกับแสงและเงาต่างๆทำได้ดีมากๆมีชื่อเสียงดวงปังมากๆแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้อยากออกไปไหนเพราะว่าอยู่บ้านก็มีเงินแล้วบางคนได้รับเป็นมรดก เป็นมรดกในเรื่องของ อย่างที่บอกเนาะ ที่บ้านอาจจะมอบเป็นมรดกให้เลยก็ได้เป็นบ้านเป็นที่ดิน หรือมีการขายทรัพย์สินอะไรบางอย่างเพื่อส่งเรียน นะเพื่อส่ง ชาวเมษเรียนก็ได้ ประมาณนี้เลย นะคะแต่เป็นการ support ที่ดีมากๆใครรอในเรื่องงานใดๆอยู่ ก็มีเกณฑ์นะคะที่ญาติพี่น้องที่ดีจะส่งเสริมเรา ในเรื่องการให้ไปต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังมีค่ะเพราะว่าญาติบางคนญาติพี่น้องบางคน ก็ อาจจะอิจฉาหรือไม่ได้หวังดีกับเราก็มีนะเพราะว่าคนที่ดีกับเราก็มีใช่ป่ะก็อาจจะมีอิจฉานู่นนั่นนี่ก็ศัตรูในที่ลับแบบนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังตรงนี้แล้วก็ ในเรื่องของฟืนไฟความร้อนฟืนไฟยังให้ระมัดระวังอยู่ นะคะ ฟืนไฟในบ้านเนี่ยความร้อนฟืนไฟในบ้านให้ระมัดระวังในเรื่องไฟตรงนี้ด้วยเนาะทำประกันอัคคีภัยไว้ก็ดี นะคะมาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างมีอะไรจะบอกชาวเมษเพิ่ม10เหรียญคุณเอาจริงๆตั้งแต่วันที่2เลยคุณจะเห็นเลยบางคนได้โชคลาภ จากเลขที่บ้านเลขที่สถานที่ทำงานที่แบบมีเงินสะพัดแล้วก็ งานต่างประเทศดีมากการเรียนต่างประเทศดีมาก10เหรียญงานออนไลน์ดีมากพื้นดวงดีๆได้เป็นแสนเป็นล้านพื้นดวงปานกลางได้เป็นพันเป็นหมื่น โหพลังงานดีสุดๆนะคะนี่เป็นไพ่เศรษฐีเลยทีเดียวบางคนได้เป็นที่ดินอย่างที่บอกบางคนได้เป็นมรดก เป็นที่ดินหรือเป็นเงินก้อนแบบนี้เลยหรือมันอาจจะเป็นในเรื่องของการได้รับมรดกเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ของที่บ้านก็เป็นไปได้แล้วสร้างเงินให้กับเราตั้งแต่รับมาเลย โหอันนี้ดีมากอ่ะ คุณดีมากจริงหลายคนได้รับการ support ส่งเสริมจากเจ้านายให้เข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมที่ดีกว่าเดิมมันก็เลยได้ connection ในเรื่องของการงานมาด้วยเราได้เงินเข้ามาด้วย ดีจริง ดีมากๆ3ถ้วยนี่ connection ดี connection เลิศ ดวงนารีอุปถัมภ์ บางคนเนี่ยส้มมองว่าได้เงินได้สิ่งดีๆมาจากคนในครอบครัวเป็นคนรักคู่ครองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะดีมาก สิ่งที่ต้องระวังคือโอกาสมันมีเข้ามานะคะ โอกาสมันมีเข้ามาแต่ให้รับพอประมาณอย่าให้ตัวเองเหนื่อย เกินไปเพราะว่าในช่วงพฤศจิกามีเกณฑ์ป่วยได้นะคะ หรือคุณอาจจะออกจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อตรงกับคุณก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของเพื่อน หรืออาจจะมีในเรื่องของใครที่เสิร์ฟความสัมพันธ์รักสามเศร้าให้หรือว่าหุ้นส่วนไม่ซื่ออะไรกับเราเราก็มีการออกแต่ว่า ส้มมองว่ามันก็จะแบบ ก็จะมีคนเข้ามาแทนที่แหละ เนี่ยก็จะมีในเรื่องของเพื่อนเก่าความสัมพันธ์เก่าโน่นนั่นนี่เข้ามาแทนที่นะคะก็จะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาแทนที่ใครที่ไม่ดีกับเราก็จักรวาลก็จะปล่อยให้เขาแบบปลดปล่อยเขาออกไปอย่างนี้เนาะนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังคือชาวกรกฎอาจจะมาดีลงานดีลธุรกิจกับคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่และชาวธาตุดินบางคนชาวมังกรพฤษภกันในบางคนดีลไม่เป็นไปตามดีลสัญญาไม่เป็นไปตามสัญญาให้ระมัดระวังในช่วงธันวาที่จะมีการเดินทางต่างๆด้วยนะคะ ระวังการขับรถขับรานิดหนึ่งชาวเมษ ใจเย็นๆจะดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยและ ชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเป็นเลขที่คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ชอบอะแต่เลขนี้แหละจะให้โชคลาภกับคุณชาวเมษ เลขนำโชคนะคะได้ 85 นะคะ 85 ขอบคุณชาวเมษนะคะ ขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จ ในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็